เคสอุ้มเคสอุ้มเคสอุ้มมา
ไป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 
ใช่
อ่านต่ออ่านต่อขออ่านไอ้นี่อ๋อ
อืมอืมอืม
ไม่นั่งแล้วไม่อยากนั่งข้างหน้า
เดี๋ยว คุณ เดี๋ยวคุณไปกับไอพี่สป๊อกก็ได้ครับ
ไม่ไปทำไมกูไม่ไปไอ้น้อง
รถ
อ้าวรถบัสไม่มีเหรอครับที่นี่
อืมมันยังบั๊กอยู่ครับผมแจ้งไปแล้ว ตอนแรกมันมีอะแล้วมันย้ายสนมามันหาย
อ๋อ แล้วมันขับไล่ได้ไหมครับ
ไปกับสป๊อกไหมครับ
มันขับไล่ได้ไหมครับมันขับไล่ได้ไหม
ขับได้ทุกคันเลยครับไอ้คันสองคันด้านล่าง
โอเคครับเดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยว ผม
ครับ
เฮ้ยรถแรงครับ คันนี้แต่งแพงมากครับเฮ้ยก็จี๊ดอยู่นะ
แพงครับแพง
ก็จี๊ดอยู่นะ
คันนี้แต่งแพงครับ
นี่แหละผมเอง อืมเออเออเออเฮ้ยน้องโหล เอ้ยอุ้ยสวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับผม อืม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  น่าวอตบทเล็กอะไรวะเนี่ย เอ้ยเคสมึงเยอะจังวะ วอตบทเล็กอะไร บ้าหรือเล็กอะไรครับ น่าเริ่มแล้วนะครับ แต่งแพงอะสิ เขาหลุดเล็กอะไรครับบอกอ่ะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับนายตำรวจข้างหน้าครับ ตำรวจครับ บอลเลขอะไรครับบอลเลขอะไรครับบอลเลขอะไรครับ
บอลเลข7
ว่า7ค่ะ
บอลเลข7ครับ
ครับผมเจ็ดใหญ่ใช่ไหม
เขาไม่ให้นั่งคนเดียวนะครับ
เจ็ดไหนครับ
เจ็ดอ่ะ
คือเขาไม่ให้นั่งคนเดียวนะครับ
เจ็ดไหนครับ
คนที่ไล่เองอะไล่เคสครับ
เจ็ดไหนครับ เจ็ดไหนครับ707หรือว่าเจ็ดเลย
7ตัวเดียวครับ7ตัวเดียว
ถ้ากูจะนั่งคนเดียวมึงมีอะไรวะกูจะนั่งคนเดียว
ตอนนี้เคลียร์ตำรวจบักนะฟังหมอเป็นหลัก
เอ๊ะมึงฟังหมอเหมือนเดิมเราเล่นรันหมอเหมือนเดิม
ขออนุญาตแทรกวอลแป๊บนึงหมอ
กูจะชนทำไมครับเป็นไรบ้าง
หน่อยก็ได้มั้ง
มีปัญหาอะไรครับไอสัตว์
เมื่อกี้เขาขอลงไฟฟ้าทำไมไม่ตอบอ่ะ ดีก็อยู่ที่โรงไฟฟ้ากันนะ
ฉันค่ะฉันลง
เลี้ยงแมวนะบักเปล่า
บักมันบัก
เดิมไม่ต้องไป
โอเค
แมวบัก
ตรงแครอทค่ะ185
ฟังวอหมอไว้ฟังหมอพูดไว้
สวัสดีจ้า
กดเคลียร์แล้ว
สวัสดีทำอะไร
เส้นล่องแก่งเข้าในเมืองปั๊มดีจี มาแตงมั่งคันสีส้มอ่ะเข้ากำลังเข้าเมืองไป
สวัสดีค่ะ
ดักหน้าหน่อยดิ
ให้ไปส่งไหนครับ
ไม่ต้องไปส่งค่ะพอดีจะเต้นนะคะ
เข้าเมืองใช่ป่ะเข้าเมืองเส้น
เส้นดีจีอ่ะปั๊มดี
ก็คือเสียงคุ้นๆอ่ะ
จะเต้นอะไรครับ ให้ไปส่งที่ไหน
แจ้งวอค่ะ129
ไม่ต้องไปส่งค่ะไม่เป็นไร
ค่ะริมถนนเลย
อ้าว
เจ๊หรือเปล่าเนี่ย
เจ๊ไหนครับ
กำลังไปครับเขา
ใช่ไหม
ใครครับเนี่ยคุณคือใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หรือว่าไม่ใช่
คุณคือใคร
ชื่อว่าอะไรเหรอคะ
คุณน่ะชื่ออะไรครับคุณมาถามชื่อผมเนี่ย
ไม่บอกค่ะต้องพี่ต้องบอกก่อนนะคะ
บอกเรื่องอะไรครับ
ก็หนูถามก่อนอ่ะ
อ้าว เรื่องอะไรครับ คุณต้องแจ้งผมนะผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อมิดไนท์ฮะ
อุ้ยมิดไนท์ไหนครับ ชื่อเท่งเลยครับ แต่เสียงคุ้นๆนะเนี่ยเรา
มิดไนท์ไนท์ฮาร์โมนีฮะ
อ๋อ น้องคุณกฐินเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยเป็นไงมาไงครับเนี่ยมาอยู่ที่
เจ๊จริงเหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ เจ๊ไหนครับตอนนี้
อ้าวก็มิดไนท์ เรียกพี่ว่าเจ๊อะ จำไม่ได้แล้ว โอ้แค่นี้ลืมแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเราไม่ได้เจอกันนานอาจจะต้องใช้ ความคิดนิดหนึ่งตั้งกี่ปีครับ
เศร้าเลยคะอันนี้ตำรวจหรือคนกวาดถนนนะคะ
คนกวดถนนคือกวด กวดใครครับกวดถนน
ก็เทศกิจไงคะที่เขาก็เก็บขยะด้วยคะ
จริงๆแล้วผมอะก็แต่งให้คนทักกันไปแล้วผมเป็นจราจรไงแต่จริงๆแล้วผมเป็นผบครับ
ใช่เหรอคะ ตำรวจเขารับพี่ด้วยเหรอ
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ ไม่เจอตั้งนานนึกว่าจะพูดดีๆใส่กันทำไมพูดจาอย่างนี้ใส่กัน
อ้าวก็พูดดีๆนี่ไงคะโยกโยกไง
หยอกอะไรครับ หยอกอะไร
อ๋อก็หยอกเฉยๆนะคะ แล้วพี่ไปทำงานก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนเวลา
คุณทำอะไรวะเนี่ย เราทำอะไรเนี่ย
เอาก็เป็นอินฟูไงคะ
ฮะ
เต้นนะคะ ที่เขาเต้นกันไง พี่ไม่เคยเห็นเหรอ
เต้นให้ดูหน่อย อ้าว ไม่มีเพลงเต้นได้ด้วยเหรอครับ ไม่มีเพลงเต้นได้ด้วยเหรอครับ
เต้นได้ค่ะเพลงมันอยู่ในหัว
อ้าวมันต้องมีเพลงหรือเปล่างั้น ไหนครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ เพลงชื่ออะไร
เพลงนี้คะเพลงเนี้ยคะ
เพลงชื่ออะไรครับ
ไม่รู้อ่ะพยายามหาชื่อเพลงอยู่คะแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงอะไร
อ้าวนี่เหรอเพลงนี้ปะ
เออ เสียงท้องร้อง
ท้องร้องเหรอครับ มีสิ มานี้ครับมานี่มานี่เดี๋ยวโดนรถเฉี่ยว มีครับมี ทำไมถึงคิดไม่มีครับ จำไม่ได้เหรอครับจำกันไม่ได้เหรอ
เอาอันนี้ไปก็ได้ค่ะ
ไม่ อ้าวท้องร้องก็มีข้าวนี่
ก็มีไงคะ แต่ว่าเต้นจนลืมกินข้าวไง
งั้น ยังร้องเพลงได้อยู่ไหมครับ
ก็ร้องได้ค่ะ
ขอเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้โหเล่นขอเพลงเลยเหรอคะไม่ได้จับกีตาร์นานแล้วนะ
อ้าว ทำให้ได้ไหมครับ
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ครับที่เราชอบตอนนี้
เอ้ยเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับได้ได้เฮ้ย น่าไปเล่นน้ำรอก็ได้นะครับตรงนู้นนะ อ้าวดับละ
อะไรอะคะ
อ้าวปกติเล่นน้ำไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เนี่ยท่อน้ำเนี่ย
เอาใช่เหรอคะ ไม่ได้มองอะคะเมื่อกี้
นู่นมีฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งครับเอาไหม นู่นสีเหลืองครับเอาไหมอีกอันหนึ่ง
พี่รอแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับได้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 
โอเคค่ะ
ไม่เจอตั้งนาน ปุ้ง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  ระหว่างเราเขาเดี๋ยวเปิดเพลงเขาฟังได้เปิดเพลงฟังกันกันไหม เขาหลับหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งอยู่ไหมครับเนี่ย
ยังอยู่ฮะ แต่ว่าไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดี เอาเพลงนี้ก็ได้ฮะ มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเตยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง จะทำชอบก็มงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นหวานที่เคย แต่น้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
แปลกๆเพลงแปลก
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนเธอทำร้ายจนอกตรง ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำร้ายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันไกลตื่นตายแต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กันน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า รักก็คือรักหลงก็คือหลง แต่ถามชอบมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นหวานที่เคย แต่น้ำตายที่สลายแหลกลงไปใต้ทะเล
อุ้ย ผมครับผม
จบแล้วฮะ
ขออะไรครับ
ขอ ไม่มีอะไรจะขอค่ะ
แล้วจะไปไหนครับเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนฮะว่าจะ มา ถ่าย TikTok ฮะ
โอ้ย ติ๊กตอกติ๊ก
เจ๊อยู่นานไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปไล่เคสแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นบ๊ายบายครับเจ๊เดี๋ยวไว้เจอกันครับคราวหน้าเดี๋ยวมาแก้มือนะคะ เดี๋ยวร้องให้ฟังใหม่วันนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลย
ได้เลยครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ
ได้บายครับผม อ้าว
ฮัลโหลครับคุณตำรวจครับ
ว่าไงครับผม
เบิกรถไม่ได้ครับ
นู่นครับกระดาษอยู่ข้างใน วิ่งตามผู้หญิงไปแล้วครับ
เข้าไปแล้วครับพี่มัน
ตมครับ
โอเคครับ
เปิดรถก่อนเปิดรถก่อน